การซื้อการขายหมูนี่แหละครับ มีการซื้อการขายหมูเนาะ เพราะว่าช่วงนี้ใกล้เทศกาลปีใหม่นะครับ ใกล้เข้าช่วงเทศกาลปีใหม่ นาทีทองของคือปีใหม่นี่เป็นช่วงที่เฮาขายหมูโดยที่เฮาได้สามารถตั้งราคาเองได้นะครับ ตั้งราคาเองได้ แล้วก็เฮาประเมินหมู เฮาควรจะราคาเท่าใดจังซี้ครับ ประเมินให้ได้นะครับ ราคาประมาณใดจังซี้ครับ อย่างจังซี้อ้วนๆ ตึบๆ เลยพี่น้องเห็นบ่ อ้วนตึบหลังตบเลย <laughs> นี่ชุดนี้เขามาใหม่นะครับ นี่แม่เขา เดี๋ยวขอเช็คสถานะก่อน กะจังซั่นจังซี้ 1,200 ถึง 1,800 ถึง 2,000 ก็มีครับ ในไซส์ประมาณนี้ อยู่นี่ 10 กิโลถึง 12 กิโล เราสามารถตั้งราคาได้ ถ้าแพง ถ้าราคาสูง ลูกค้าเพิ่นจะต่อราคาลงมาเองครับ เฮาก็ต้องเอาลูกค้าให้ทัน สำหรับผมเอาบ่ทัน <laughs> เพราะว่าบางเทื่อนอกเหนือไกล แล้วก็บางเทื่อมันไกลเกินไป ผมอยากให้ลูกค้าได้ดีๆ ผมก็เลยปฏิเสธออกไป เพราะว่าที่จองเบิดแล้ว ผมให้เบิ่ง เพราะว่าหมูก็ยังขายได้ ก็ยังเป็นที่บริโภคของผู้คนทั่วไปนะครับ ก็ยังเป็นการบริโภคของผู้คนทั่วไป สามารถเลี้ยงได้ โดยที่หูตั้งนี่นะครับ เบิ่งนะครับ หูตั้งนี่นะครับ ส่วนดำ ส่วนดำๆ มนๆ จังซี้ คือแม่เขาเป็นแคระครับ แม่เขาเป็นแคระ แล้วก็เอาน้ำเชื้อดูร็อกใส่ครับ นี่แหละครับ คือการพัฒนาสายพันธุ์สำหรับที่ผมต้องการเลย ครับ สวัสดีครับ สำหรับมื้อนี้ก็กลับมาพ้อกับช่องหมูป่าท่งนาฟาร์มคือเก่านะครับผม บ่ได้ถ่ายคลิปโดนครับ ลงแต่คลิปสั้นครับ พอดีช่วงนี้มีเหตุการณ์หลายๆ อย่างนะครับ เหตุการณ์หลายๆ อย่างก็คือนี่เกี่ยวกับการซื้อการขายหมูนี่แหละครับ มีการซื้อการขายหมูเนาะ เพราะว่าช่วงนี้ใกล้เทศกาลปีใหม่นะครับ ใกล้เข้าช่วงเทศกาลปีใหม่ ผู้ใดสำหรับพี่น้องที่มีลูกหมูหลายเนี่ย ผมแนะนำเลยนะครับ แนะนำในช่วงนี้เลย ว่าอันนี้คือนาทีทองของเฮาแล้วล่ะครับ ในช่วงปีใหม่นี้ เพราะว่าสำหรับพ่อค้าที่เห็นรับซื้อนะครับ สำหรับพ่อค้าที่เห็นรับซื้อ ผมก็เห็นเพิ่นรับซื้อ เพิ่นปรับราคาขึ้นนะครับ เพิ่นปรับราคาขึ้น 50 บาท 50 บาทก็ยังดีนะครับ สำหรับในการซื้อขายนะครับ ในการซื้อขายเนี่ย สำหรับผมว่าขึ้นประมาณนี้ก็โอเคแล้วล่ะครับ สำหรับคันไปคิดในช่วงที่สงกรานต์มาเนี่ย อันนั้นคือหนักหน่วงเลยครับ แต่ว่าถ้าผ่านวิกฤตช่วงนี้ไปได้ก็คือโอเคแล้วล่ะครับ โอเคแล้ว สวยงามแล้ว ก็คือเดี๋ยวมื้อนี้ผมสิพามาเว้าเรื่องนี้แหละครับ ก็คือในการนาทีทองของคือปีใหม่นี่เป็นช่วงที่เฮาขายหมูโดยที่เฮาได้สามารถตั้งราคาเองได้นะครับ ตั้งราคาเองได้ แล้วก็เฮาประเมินหมู เฮาควรจะราคาเท่าใดจังซี้ครับ ประเมินให้ได้นะครับ หรือว่าบางคนประเมินบ่ได้ เดี๋ยวผมสิใช้วิธีของผมบอกสู่ฟังแล้วกันครับ ว่าประเมินประมาณใดแบบใดจังซี่นะครับ ก่อนที่เข้าไปรับชมรับฟังคลิปครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ช่องหมูป่าท่งนาฟาร์มครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปครับ ก็จะมี ก็คือเริ่มต้นเลยสำหรับผมนะครับ สำหรับผม คือถ้าชุดน้อย ชุดน้อยจังซี่ ส่ำนี้นะครับ อันนี้ประมาณ 4 โล 4 โล 5 โลได้ครับ ผมถ้าเริ่มต้นนะครับ ถ้าเริ่มต้นผมก็อยู่แปดใบแดงครับ แปดใบแดงนะครับ ผมจะเปิดประมาณนี้เลย ในเริ่มต้นของผมนะครับ ถามว่าจะราคาแพงโพดบ่ ก็คือย้อนกลับมาในการขายปลีกขายส่งเฮานี่แหละครับ ขายปลีกขายส่งเฮา เพราะว่าพ่อค้าเพิ่นซื้อในราคาพ่อค้า แต่ว่าเฮาก็เอาพวกในราคาเฮาพร้อมว่าเฮาประเมินในราคาประมาณใดจังซี่ครับ อย่างจังซี่อ้วนๆ ตึบๆ เลยพี่น้องเห็นบ่ อ้วนตึบหลังตบเลย <laughs> นี่ชุดนี้เขามาใหม่นะครับ นี่แม่เขา เดี๋ยวขอเช็คสถานะก่อนครับ เพราะว่าตอนซื้อมาก็ยังบ่ได้เช็คสถานะปานใด แต่ว่าเบิ่งทรงก็น่าจะท้องอยู่ครับ แต่ว่าอันนี้เบิ่งลูกตัวสีแดงสองตัวนี้เป็นตัวเมียนะครับ ส่งลูกค้า พี่ลูกค้าอยู่ศรีสะเกษครับ จังหวัดศรีสะเกษ ก็คือเบื้องต้นถ้าเฮาตั้งราคาถ้าเป็นหมู เริ่มต้นจากหมูน้อยหลังหย่านมไป ใส่ประมาณ 4 กิโล 4 กิโลนะครับ ของผมจะตั้งอยู่ 800 800 เลย 800 แล้วก็ แล้วถ้าว่า เอ้า เป๊ปซี่ม้างคอก แล้วถ้าว่าเฮาเฮ็ดจังซี่ มันราคาสูงไปบ่ สำหรับผมบ่สูงนะครับ สำหรับผมบ่สูง เพราะว่าต้นทุนในการเลี้ยงหรือว่าอิหยังต่างๆ เนี่ยครับ มันเป็นหมูเฮานะครับ เฮาสามารถตั้งราคาเองได้ หรือว่าเรื่องสายพันธุ์ เลือดสูงเลือดร้อยจังซี่ครับ เฮาก็ต้องเบิ่งว่า เขาเหมาะสมกับราคาที่เฮาตั้งไปบ่จังซี่ครับ นี่จังซี่ เขาตัวน้อยนะครับ ตัวน้อย จะมาขายรุ่นนี้ 800 นี่ <laughs> ผมก็ยังบ่ได้ขายหรอกครับ แต่คือ ผมก็ต้องปรับให้มันขึ้นจัก 4 โล 3 โล 4 โลก่อน เห็นมันสมกับราคาจังซี่ครับ ส่วนตัวเนี่ย ถ้าเบิ่งจังซี่ในคลิปกะบ่ได้ครับ เพราะว่าหยัง ก็คือจะบ่รู้ประมาณ ก็จังซั่นจังซี่ 1,200 ถึง 1,800 ถึง 2,000 ก็มีครับ ในไซส์ประมาณนี้ อยู่นี่ 10 กิโลถึง 12 กิโลประมาณนี้ครับ ก็อยู่ประมาณ 1,300 1,400 จังซี่ครับ ตั้งไปเลย ตั้งไปเลย สำหรับผมนะครับ นี่จังซี่น้อยๆ ถ้าพี่น้องเบิ่งภายนอกก็ว่าโอ้ยแพงแพง อันนี้คือหมูเฮานะครับ หมูเฮา เฮาสามารถตั้งราคาได้ ถ้าแพง ถ้าราคาสูง ลูกค้าเพิ่นจะต่อราคาลงมาเองครับ ลูกค้าเพิ่นจะต่อราคามาเอง คือถ้าสมมุติ อันนี้คือสมมุตินะครับ พี่น้อง คือตัวเนี้ยเฮาเปิดไป 1,500 จังซี้ครับ แต่ลูกค้า โอ้ ผมสู้บ่ได้ ผมมีอยู่ 1,300 เฮาก็คนละครึ่งทางแล้วกัน 1,400 จังซี้ครับ ง่ายๆเลยครับ ในการขายหมู เลี้ยงหมู เลี้ยงหมูขาย บ่ได้ว่าช่วงนี้มันเป็นนาทีทองที่เฮาจะโปรโมท ช่วงโปรโมทเฮาพยายามสร้างตัวตนให้ได้ว่าเฮามีหมูขายจังซี้ครับ เฮามีหมูขาย พี่น้องบ่ต้องไปย้านว่าจะบ่ได้ขาย ได้ขายแน่นอนครับ ได้ขายแน่นอน เพราะว่าช่วงเนี้ยในโลกออนไลน์ก็คือที่ผมเปิดขายนะครับ เปิดแบ่งขายก็คือ TikTok ในช่วง TikTok เนี่ย คนถามหาหลาย อุบล ศรีสะเกษ สกลนคร อุดร ภาคอีสานทั้งเบิดนะครับ ภาคอีสานทั้งเบิดทักมาหลาย แม้กระทั่งอยู่ลำพูนอยากได้จังซี้ครับ เฮาก็ต้องเอาลูกค้าให้ทัน สำหรับผมเอาบ่ทัน <laughs> เพราะว่าบางเทื่อนอกเหนือไกล แล้วก็บางเทื่อมันไกลเกินไป ผมอยากให้ลูกค้าได้ดีๆ ผมก็เลยปฏิเสธออกไป เพราะว่าหยัง คืออยากให้ลูกค้าได้ดี ผมอยากได้ดีที่สุด คือลูกค้าต้องมาเบิ่งเองจังซี้ครับ สำหรับซื้อขายของผม ถ้าส่งให้ได้บ่ ผมก็สามารถส่งให้ได้คือกัน แต่ว่าผมก็ย้านคำว่าบ่ถูกใจเนี่ยแหละครับ เพราะว่าในการซื้อขาย เกิดการซื้อขายก็ต้องเกิดความถูกใจกันก่อน ผมจะบ่ยัดเยียดลูกหมูที่บ่ถูกใจลูกค้าไปก่อนนะครับ นี่แหละครับ ไปเบิ่งประมาณนี้ ในการตั้งราคาบ่ยาก ช่วงนี้ตั้งแต่ผมเปิดแบ่งตั้งแต่วันที่ 15 นะครับ จนฮอดวันที่ 20 ตอนนี้หมูผมติดจองเบิดแล้ว ชุดเนี่ย ชุดนี้คือติดจองเบิดนะครับ ชุดนี้คือติดจองเบิด อันนี้บ่เกี่ยว <laughs> แล่นหนีแม่เลยเนี่ย ในชุดเนี่ยที่ผมถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนี่ยคือติดจองเบิดแล้ว เพราะว่าลูกค้าจำภาพผมแล้ว คือในการเลี้ยงหมูนะครับ ในการเลี้ยงหมูขายจังซี้ ติดจองเบิดแล้ว ผมให้เบิ่ง เพราะว่าหมูก็ยังขายได้ ก็ยังเป็นที่บริโภคของผู้คนทั่วไปนะครับ ก็ยังเป็นการบริโภคของผู้คนทั่วไป สามารถเลี้ยงได้ โดยที่เฮาบ่ต้องอาศัยในหลายๆ รูปแบบนะครับ เฮาก็ แต่ว่าในรูปแบบของพ่อค้านี่ก็ยังขายได้อยู่ครับ ก็ยังขายได้ แต่ว่าถ้าเพิ่นนัดเลื่อนไปสามรอบสี่รอบ ขายบ่ได้ สุดท้ายหมูใหญ่เกินไซส์น้ำหนักที่เพิ่นรับซื้อจังซี้ครับ ก็ขายบ่ได้กันอีก แต่ว่าถ้าเฮาขายได้ในช่วงเนี้ย ผมแนะนำเลยครับ ฟ้าวขาย ฟ้าวขายออกไปครับ ฟ้าวขาย ฟ้าวระบายออกไป ก่อนหมูเฮาจะใหญ่ ถ้าผ่านปีใหม่ไปแล้ว ถ้าผ่านปีใหม่ไปแล้ว ก็พ้อกันอีกสงกรานต์นี่สิครับ 3 เดือน 4 เดือน ก็ต่อออกไปอีก หมูก็ใหญ่ออกไปอีกจั่งซี้ครับ ก็เลยกลายเป็นว่ามันก็ไปหน้าเรื่อยครับ แต่สำหรับผมนะ สำหรับผม ผมว่าช่วงเทศกาลปีใหม่เนี่ย กอบโกยได้กอบโกยครับ เพราะว่าเป็นลูกค้าที่หลากหลายนะครับ เป็นรูปแบบลูกค้าที่หลากหลาย ในการตั้งราคาหมูก็พี่น้องก็เอาความเข้าใจเจ้าของนี่แหละครับ เอาความพยายามตีราคาหมู ตั้งราคาหมูให้ได้นะครับ เพราะว่าถ้าเฮาตั้งราคาหมูได้ เฮาก็ขายง่ายครับ เฮาจะขายได้หลายรูปแบบกว่าที่เฮากำลังขายอยู่เนี่ยครับ และการตั้งราคาก็บ่ยาก เฮาคิด สำหรับผมเนี่ย ผมคิดว่าตัวเนี้ยควรจะราคาเท่านี้ มันก็ต้องได้ราคาเท่านี้อยู่แล้วครับ เพราะว่าเฮาก็ต้องผ่านมือมาหลายตัว เฮาต้องคิดการให้ได้นะครับ เฮาต้องคิดให้ได้ว่าเนี่ย จั่งในคลิปเนี่ย ทางต่อไปก็ 1,600 1,700 1,800 จั่งซี้ครับ สามารถขายได้ครับ สามารถขายได้ บางคนอาจจะว่าในกลุ่มคือขายตัวใหญ่ 2,500 ตัวแม่ท้อง 3,800 จั่งซี้ครับ บางเทื่อมันก็ อันนั้นคือเพิ่นขายถิ่มนะครับ เพิ่นเลิกเลี้ยง เพิ่นขายแบบบ่ได้คิดทุน บ่ได้คิดกำไรแล้ว เพิ่นก็เลยขายถิ่มในราคาที่ถูก เพื่อจะปล่อยหมูออกจั่งซี้ครับ แต่สำหรับเฮาที่เฮายังมีแฮงสู้ต่อ หรือว่าผู้ที่กำลังจะเริ่มเลี้ยงใหม่จั่งซี้ครับ ผมว่าไปต่อได้สบายครับ สำหรับเลี้ยงหมูนะ ผมเลี้ยงมาอยู่นี่ก็ 3-4 ปี ผ่าวิกฤตมาก็หลายครับ ผ่าวิกฤตมาก็หลาย ก็ถือว่าปีนี้อาจจะหนักสุดก็จริงอยู่ครับ แต่ว่าสำหรับผมนะ ผมก็ได้ถือว่าโชคดีนะครับ ผมก็ได้ปล่อยลูกหมูเรื่อยๆ โดยที่เฮามองการตลาดได้แล้ว เฮามองการตลาดได้แล้วว่า ลูกค้าที่เฮาซื้อ เขามาซื้อนำเฮา เพิ่นอยากได้ลูกหมูแบบใด แม่พันธุ์แบบใดจั่งซี้ครับ เฮาเจาะให้ถืก บางคนก็มีตำหนิ บ่อยากได้หูปก บ่ได้อยากได้หูปก ก็สังเกตจากอยู่คอกผมก็ได้ครับ ว่าอยู่คอกผมจะบ่มีหูปก ถึงมีก็มีส่วนน้อยนะครับ มีอยู่สองโตนะครับ มีอยู่สองโต มีอยู่สามโต ตัวเมียสอง ตัวผู้หนึ่ง ก็คือเป็นหมูดำภูพาน ก็ส่วนนั้นเดี๋ยวผมจะเอามาปรับเปลี่ยนเป็นหูตั้งคือเก่าล่ะครับ แต่ว่าสำหรับพี่น้องที่สนใจอยากได้หมูหูตั้ง กางใบเล็กหรือว่าจั่งใดจั่งซี้ครับ ลองเข้ามาเบิ่งอยู่คอกผมได้นะครับ สำหรับชุดนี้ก็ยังเหลือบ่เบิดแล้ว แต่ว่าก็มีชุดมาใหม่อีก เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งอีกฝั่งหนึ่งนะครับ อันนี้กำลังกินฮำ สำหรับอยู่คอกผมถ้าเป็นรุ่นเนี่ย ขอเว้าเสริมไปแล้วกันครับ ก็คือผมจะหัดให้กินง่ายๆนะครับ ก็คือฮำผสมอาหารจั่งซี้ครับ หัวอาหาร ให้กินง่ายๆ อาหารแห้งจั่งซี้ครับ บางคอกหลายคอกก็สิให้กินอยู่ประมาณนั้นอยู่แล้ว แต่ว่าคือผมจะหัดกินง่ายๆ เพราะว่าไปฮอด ไปฮอดพี่น้องลูกค้าเนี่ย ถ้าสำหรับคนที่เอาไปเลี้ยงนะครับ เพิ่นก็ เอาไปสามารถไปต่อยอดเลี้ยงให้เพราะว่าถ้ากินห้ำทั่วไปอะครับ บ้านใดหมู่บ้านใดก็มีก็สามารถหาให้ได้ แต่ที่เป็นแม่พันธุ์ตัวใหญ่ของผมน่ะ ผมให้กินต้มบอนผสมเข้าไปจังซี่ ก็คือรูปแบบนี้คือผมเป็นการลดต้นทุนของผมนะครับก็คือเป็นแม่พันธุ์ยืนคอก เขาก็ต้องปรับวิธีแต่ว่าส่วนตัวน้อยอะเขา บ่ได้ ลงรายละเอียดหลายเขาก็เลี้ยงง่ายๆไปก่อนครับเพื่อ ที่จะเอาไป เป็น แม่พันธุ์พ่อพันธุ์ในอนาคตครับนี่ครับจังซี่ครับเดี๋ยวพามาเบิ่งก่อน ต่อเนื่องไปเลยถ่ายเรียวๆไปเลย บ่ต้องตัดต่อหลายครับ จังซี่ คือชุดนี้ผม เป็นหมู ต้องบอกจังซี่นะครับ นี่ชุดนี้เบิ่งชุดนี้ก่อน แดงๆเนี่ย ไอ้ตัวนี้ เพิ่นบอกว่าตอนเพิ่น ตอนน่ะมันผิดพลาดทางเทคนิค ตอนนี้ผมก็บ่ได้แบ่งนะครับ ส่วนจังเสียครับพี่น้องจังเสีย คือแม่เขาเนี่ยแม่เขาเป็นปลานะครับแม่เขาเป็นปลา แล้วก็เอาพ่อดูล็อกใส่คือเป็นน้ำเชื้อดูล็อก งามอยู่เลยครับ หูตั้งอยู่นะครับเบิ่งนะครับ หูตั้งอยู่นะครับส่วนดำ ส่วนดำๆม่นๆจังซี่ คือแม่เขาเป็นแคระครับ แม่เขาเป็นแคระแล้วก็ เอาน้ำเชื้อดูล็อกใส่ครับนี่แหละครับคือการพัฒนาสายพันธุ์ สำหรับที่ผมต้องการเลยเพราะว่าหยัง ตัวไว้ใหญ่เร็วครับตัวไว้ใหญ่เร็ว แล้วเฮาได้หยังจากนี่ ถ้าตัวไว้ใหญ่เร็วก็เท่ากับว่าเฮาได้ผลผลิตเร็วครับ หมูแค่2เดือนนะครับหมูแค่2เดือนเทียบกัน ส่วนตัวแดงยังบ่ถึง2เดือนนะครับแต่ว่าตัวดำอ่ะ2เดือนได้ ประมาณนี้เลยเทียบกันในเห็นประมาณนี้ก็จะบ่ได้ต่างกันหลายส่วนตัวเนี้ย2เดือนกว่าเนี่ยถ้าเป็นลายแต่งไทยเนี่ยครับ2เดือนกว่าถามว่าตัวน้อยว่าอันนี้ก็บ่ได้น้อยนะครับ เพราะว่าตัวนี้ก็ติดเชื้อดูล็อกมากคือกัน คือผมจะบอกที่ว่าอยู่นี่คือ ถ้า จุดเด่นของดูล็อกครับหมูดูล็อกคือเขาสร้างกล้ามเนื้อให้ตัวใหญ่ เพื่อให้ผลผลิตเฮาได้เร็วที่สุดใหญ่เร็วที่สุดจังซี่ครับผมเอามาเลี้ยงแค่เดือนกว่า2เดือนผมก็ได้เห็น ผลกำไรจากตัวนี้แล้วจังซี่ครับ ว่าต้นทุนเฮาไปได้มาตัวน้อยเพิ่นขายยกคอกมาเฮาก็ได้ตัวนั้นอยู่แล้วแล้วก็ในการซื้อขายของผม ในการซื้อขายของผมนะครับ คือ เฮาจะให้ คนเลี้ยงอะตั้งราคามาล่ะครับ แล้วก็เฮาค่อยหาราคาใส่กัน อันนี้ในเขตเมืองกาฬสินธุ์นะครับ ที่ผมรับซื้ออยู่นี่ บ่แม่นว่าผมจะได้รับซื้อไกลนะครับ อันนี้คือต้องบอกก่อน ถืกใจอีหลีจั่งซื้อครับ นอกจากบ่พออีหลีผมจั่งซื้อเขา แต่ว่าในกรณีนี้ผมให้เบิ่งแค่ว่าเอาไป พี่น้องเอาไปปรับใส่ก็ได้นะครับ ในสูตรนี้ เอาแม่ป่า แล้วก็เอาพ่อดูล็อกหรือว่าน้ำเชื้อดูล็อกใส่ก็ได้ครับ แนะนำนะครับ แนะนำให้เป็นหมูดำนะครับ หมูดำจะขายง่าย ถ้าเป็นแดงจั่งซี้ก็จะขายได้คือกันครับ แต่ว่าก็จะเป็นบางกลุ่มเนาะ แต่สำหรับของผมเนี่ย ผมจะเน้นหมูดำ อยู่คอกผมจะเน้นหมูดำและเป็นหมูป่าจั่งซี้ครับ ส่วนออกแดงๆ จั่งซี้ ผมยังบ่ได้เน้นปานใดครับ แต่ว่าผมมักในกล้ามเนื้อของดูล็อกจั่งซี้ครับ ลักษณะประมาณนี้เลย ตาฮักใหญ่เร็ว เป็นตาเลี้ยงนะครับ เป็นตาเลี้ยง อ้วนตันจั่งซี้ครับ อ้วนตันเลย สวยงาม สำหรับพี่น้องที่เบิ่งฮอดตอนนี้แล้วฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ช่องหมูป่าท่งนาฟาร์ม คลิปนี้บ่ได้สาระหลายนะครับ ให้เบิ่งเป็นช่วงกอบโกย ช่วงเทศกาลปีใหม่นี่แหละครับ ฟ้าวขายช่วงกอบโกย ขายได้ขายนะครับ เพราะว่าถ้าไปฮอดสงกรานต์หมูมันก็ใหญ่ไปเรื่อยนะครับ ถ้าได้ประมาณจัก 5 โล 10 โล 7 โลจั่งซี้ครับ แบ่งออกไปเลยครับ บ่ต้องไปรอครับ แบ่งออกไปได้เลย เพราะว่าในช่วงประมาณ 5 โล 5 กิโลเนี่ย สำหรับผมนะ 5 กิโล ถ้าเพิ่นเอาไปหันน่ะ หกคนถึงเจ็ดคนน่ะ ได้สบายครับ แนะนำไปจั่งซี้ได้ ต้องถามเพิ่นว่ากินจักคนก็ได้ครับ ถามว่ากินจักคน ถ้าหกเจ็ดคน ในไซส์ 5 กิโลเนี่ย สบายๆ ครับ เอาไปได้เลย บ่ต้องไปรอ 10 20 กิโลนะครับ ในไซส์ประมาณนี้สามารถกินได้สบาย โดยที่ เพราะว่าผมก็เฮ็ดหมูหัน เฮาก็ต้อง <coughs> เฮาจะกะ บ่แม่นกะนะครับ ก็คือเฮาจะรู้อยู่แล้วว่าไซส์ใด คนประมาณใดกินพอดีกันจั่งซี้นะครับ นี่แหละครับผม สำหรับมื้อนี้ช่องหมูป่าท่งนาฟาร์มบ่มีหยังหลายครับ ขออนุญาตปิดคลิปไว้กับลูกหมูป่าผสมดูล็อกทั้งสองคอกนี่นะครับ คอกนี้เป็นป่าล็อกคือกันครับ แม่เป็นป่า พ่อเป็นดูล็อกครับ ดูล็อกแต่ว่าก็คือเป็นพ่อดูล็อกเลย แต่ว่าจะออกลายแต่งไทยชัดเจนกว่านะครับ ส่วนตัวแดงก็เป็นแม่ป่าพ่อดูล็อกนะครับ เป็นน้ำเชื้อ ดำก็คือเป็นแม่หมูแคระ พ่อเป็นน้ำเชื้อนะครับ น้ำเชื้อหมูดูล็อกครับ แม่เป็นหมูแคระ พ่อเป็นน้ำเชื้อดูล็อกนะครับ สำหรับไผที่มีหมูแคระ บ่รู้ว่าจะพัฒนาไปในรูปแบบใดก็ลองพัฒนาไปรูปแบบนี้เบิ่งนะครับ สวยงามเลย ออกมาลูกสวยงามเลย เบิ่งแล้วครับ ลักษณะสวยงามเลยครับ สวยงามเลย เบิ่งให้เบิ่งชัดๆ เลยครับ น่าจะสั้นคล้ายๆ กัน แต่ว่าคือกล้ามเนื้อคล้ายๆ กันครับ โอเคครับผม สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ